ทำน้ำพริก อ่า น้ำพริกหมูนะคะ ก็มีมะนาวบีบลงไป พอแล้วมั้ง พอปะวะ เปรี้ยวปะวะ พอแล้วมั้ง อ่ะ
พอยัง
อ่ะ แล้วก็เปิดฝา
เปิดเลย
ตักน้ำพริก
ค่ะ
ช้อน ถ้าถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ หนูก็นั่งถือกล้องให้แม่เขาเมา เออ เอ
นี่นะคะวิธีการเป็น
อ เออ แม่ว่าเผ็ดแน่เลย
ไม่ใช่ แม่หนูใช้แล้ว
ไม่ต้องบีบแล้วตัง
นี่แหละหนูใช้แล้ว
มันไม่อยากกิน
แล้วก็น้ำปลา
โอ้น้ำปลา
น้ำปลาก็ใส่ประมาณนี้
ได้
ช้อน ช้อนที่เรากินกาแฟนี้ เรากินกาแฟอย่างนี้เราก็ใส่ ใส่อุ้ย เดี๋ยวไปนั่งงูเลย แล้วก็ช้อน อันนี้น้ำตาลใส่สักปลายช้อน อันนี้เกลือ ให้มีสามรส เออเออโอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เฮ้ย ใส่มันดูหน่อยดิ อ้าว โอเค
รถสายถ่ายตรงเลยเนี่ย
คน
รถ
เผ็ดแน่เลย
ถ่ายทาง
คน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  กินก่อน เปรี้ยว
ไม่เบล
โอเค ปิด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PikPuRi มีทู วันนี้เรามากินหมูสามชั้นทอดกันนะคะ นี่ อย่าไปสนใจเสียงรอบคาดค่ะ
แม่ขอน้ำด้วยนะ
เออ ห้า มันประมาณห้าโมงอะเขามาค่อยลงไปก็ได้ ห้าโมงห้าโมงครึ่ง
ทำไม
หมูสามชั้น
ตามบอก
เดี๋ยว เอาไว้เจอกันตอนทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะทุกคน โอเค หั่นเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนี่มันมีน้ำด้วยเห็นไหม เราก็ต้อง พอดีเมื่อกี้เพิ่งเอาไปล้างมาไง เทน้ำ เทน้ำออกก่อนนะ เททิ้งให้หมด นี่ โอเค แล้วตามด้วย หมัก เราล้างไปแล้วนะ อย่าเพิ่งตกใจไป หมักด้วยซอส เขียว เทลงไป ก่อนหน้านี้เราล้างน้ำเปล่า แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ล้างออก ไม่รู้มันถูกวิธีหรือเปล่านะ ถ้าใครความรู้ความรู้ก็บอกหน่อยก็ได้ แล้วก็รสดีออกไม่ออกว่ะ เฮ้ เฮ้ยู ยูอยู่ไหน <laughs> มันเทไม่ออกอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เทว้าย พอแล้วจะเค็ม ขอโทษที่แหกปากซะละหมักไปสิบหรือสิบห้านาทีไปก่อนละกันเนาะไปนี้เราหมักครบสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนี่แบบนี้แล้วทีนี้เราก็เอาลงได้เลย เอ้ นี่ บ้าไม่ถึงกูเลยแหละบ้า นี่ลงไปเลย ทอดตามน้ำมันที่เราเทไว้อะค่ะเนี่ยถ้าเราเทไว้มากหน่อยก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่พอ เทเพิ่มแต่ต้องรอให้มันเดือดอีกนะมันนานมาก ฉะนั้นแนะนำให้เทเด็บทีเดียวไปเลยเยอะๆ โอ้ย โอเคเดี๋ยวให้มาเจอตอนทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะบ๊ายบาย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ